ที่พักสงฆ์วัดป่าดงสว่างธรรม บ้านดงสว่าง ตำบลโคกนาโก อำเภอป่าติ้ว จังหวัดยโสธร ยังคงมีญาติโยมและก็ลูกศิษย์ของหลวงปู่แสง ญาณวโร เดินทางมากราบไหว้ติดตามอาการอาพาธของหลวงปู่ใกล้ชิดนะคะ โดยมีเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง อำเภอป่าติ้ว แล้วก็กรรมการวัด คอยอำนวยความสะดวก ตรวจคัดกรอง แล้วก็จัดคิวเข้ากราบไหว้หลวงปู่ตามระเบียบข้อกำหนดของทางวัด ซึ่งอนุญาตให้ญาติโยมเข้ากราบได้ที่บริเวณด้านหน้าของกุฏิของหลวงปู่แสง เพื่อที่จะไม่ให้รบกวนการพักผ่อนของหลวงปู่ค่ะ ขณะที่เพจ เฟซบุ๊ก หลวงปู่แสง ญาณวโร ก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความแจ้งข่าวว่าหลวงปู่นั้นมีอาการอาพาธ ระบุแบบนี้นะคะว่าหลวงปู่มีอาการไข้สูง หนาวสั่น กระสับกระส่าย แล้วก็ปัสสาวะนั้นมีสีขุ่น ผลการตรวจร่างกายมีไข้สูง ชีพจรเร็ว หายใจเร็ว ความดันยังอยู่ในช่วงปกติ ผลตรวจปัสสาวะมีเม็ดเลือดขึ้นสูง วินิจฉัยเบื้องต้นติดเชื้อทางเดินปัสสาวะ และก็น่าจะมีภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดร่วมด้วยค่ะ ขณะที่แพทย์รักษาด้วยการฉีดยาฆ่าเชื้อ แล้วก็รับประทานยาฆ่าเชื้อ รวมถึงยาลดไข้ อาการโดยรวมดีขึ้นนะคะ ซึ่งทางแพทย์นั้นจะให้ยาฆ่าเชื้อต่อเนื่องอย่างน้อย ห้าถึงเจ็ด วัน พร้อมกับประชาสัมพันธ์ให้ลูกศิษย์และก็ผู้ที่เคารพศรัทธาเข้ากราบที่ด้านหน้ากุฏิเท่านั้นค่ะ